สวัสดีครับ ผมนายพิพัฒน์บรรณรักษ์ ผู้ใหญ่บ้านและประธานกองทุน โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน กขคจ บ้านวังยางเหนือ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลวัดธาตุ อำเภอเมือง จังหวัดหนองคาย ได้รับเงินกองทุน สองแสนแปดหมื่น บาท ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ ปีแล้วครับ สำหรับการบริหารเงิน โครงการกขคจ บ้านวังยางเหนือ มีคณะกรรมการบริหารเงินกองทุนจำนวน เก้า คน และมีการดำเนินงานเป็นไปตามระเบียบ โดยคณะกรรมการได้มีการประชุมพิจารณา อนุมัติเงินให้กับครัวเรือนเป้าหมาย ยืมไปประกอบอาชีพจำนวน สามสิบห้า ครัวเรือน เงินทุนมีการหมุนเวียนอย่างทั่วถึงและต่อเนื่อง ครัวเรือนที่ยืมเงินกขคจ ส่วนใหญ่นำไปประกอบอาชีพ ทำการเกษตร ทำนา และค้าขาย ปัจจัยที่ทำให้กองทุนกขคจ บ้านวังยางเหนือ ประสบความสำเร็จในการดำเนินงานมีดังนี้ หนึ่ง ครัวเรือนเป้าหมายที่ยืมเงิน มีวินัยในการชำระคืนเงินยืมตามสัญญาทั้งหมด สอง ครัวเรือนเป้าหมายนำเงินยืมไปใช้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม คณะกรรมการมีการติดตาม เยี่ยมเยียน และให้คำแนะนำครัวเรือนที่ยืมเงินอย่างสม่ำเสมอ ทำให้ครัวเรือนประสบผลสำเร็จ สามารถปลดหนี้ได้ และยกระดับคุณภาพชีวิตครัวเรือนให้ดีขึ้น ข้อ สี่ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ได้ติดตาม ส่งเสริม สนับสนุน กำกับดูแล และให้คำแนะนำอย่างสม่ำเสมอ นี่คือครัวเรือนที่ประสบความสำเร็จจากการยืมเงินกองทุนกขคจ สามารถปลดหนี้ได้ และมอบโอกาสดีๆให้กับครัวเรือนอื่นได้ยืมเงินต่อไป
ผมขอขอบคุณเงินกองทุน กขคจ ที่ให้ยืมเงินมาประกอบอาชีพปลาทูนึ่งทำให้ธุรกิจครอบครัวมีชีวิตที่ดีขึ้น ขอบคุณครับ